ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว ROV อีกครั้งนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Rov:Errol1-1 นะครับ กับไอ้คนเดิมนะฮะไอ้เด็กประโปรกนะฮะผม นี่ก็จะเป็น Errol มา1-1กันให้มันรู้เรื่องกันไปเลยว่า มันกับผมเนี่ย เป็นจะยังไงกันแน่ เดี๋ยวรู้เลยนะจ๊ะ พี่ก็ไม่ยอมใครเหมือนกันเลยน้อง มาต่างคนต่างฉวกฉวก ฉวกเข้าไป เฮ้ยไม่กลับจริงๆเหรอตาย เรียบร้อยนะจ๊ะ หนึ่งตัวผ่านไป อันแน่เหมือนอยากจะได้คืน แต่มันก็คงยากหน่อยนะจ๊ะน้องเอ้ยเหลี่ยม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  เหลี่ยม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  เหลี่ยมเหรอมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมามันมึงตาย หลบหลบหลบไม่รอดไม่รอดไม่ชึกเข้าไป เรียบร้อยนะจ๊ะ ใครดูแล้วก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม ใครกดนี่ขอให้ถูกหวยขอให้รวยขอให้หล่อขอให้ร่ำ ขอให้สวยวันสวยคืน กลับบ้านก่อนดีกว่าไหมเรา มา ออกมามึงออกมา กูต้องออกกูอยู่ในป้อมเฮ้ย เริ่มเป็นมวยเริ่มเป็นมวย เริ่มเป็นมวยเริ่มเป็นแยะ <laughs> บ้าเอ้ยไม่ทันเลยน้อง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เฮ้ยทำอะไรวะน่ะ เฮ้ย มันทำอะไรของมันวะน่ะ ซื้อของเหรอเดินไปร้านค้าเหรอ <laughs> เฮ้ยไม่โดนน้องอย่า เอ้ยกูก็ไม่โดนเหมือนกัน ก็มาดิก็มาดิอ้าวอันติต่างคนต่างอันติครับผมโอ้โหเรียบร้อย เก็บเลือดดีไหม เอ้ยเก็บเลือดกันไว้น้องไอ้หนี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 ฉวกเข้าไปอ้าวเนี่ยอ้าวเอาต่อได้นะต่อได้นะ ต่อได้นะเรียบร้อย
พวกมึงอะรู้จักกูน้อยเกินไป
เอ้ย จะมีอีกไฟล์หนึ่งไหมเนี่ยอยากเล่นตัวอะไรอีกอะเอ๊ะ บอกพี่ได้นะ
ยาฮู
อย่างน้อยก็ 3-0 แล้วอะ ก็มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยแหมเอาเรื่องเอาเรื่องหน่อย เงินนำของนำไม่กลัวครับเงินนำของนำเลี้ยวแต่หลบหลบชึบชึบ step น้อง step มา step step ว่าวไปหนึ่งเอาต่างคนต่างว่าวอะกูอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออกูหลอกมาดิมาดิมาดิ มาเด้มาเด้มาเด้ ไม่ออกตีบ้านไม่ออกตีบ้านนะครับ ไม่ออกตีบ้านนะครับนี่เอาไปหนึ่งเฉาะ เจอขวานฟ้าหน้าดำเข้าไปหน่อยเป็นไงล่ะ เฮ้ยมันออกของตามว่ะ มันออกของตามว่ะทำไงดีอะทุกคน มาเด้ อยากได้ก็ต้องเข้ามาเอานะจ๊ะอุ้ยหลบเป็นหนึ่งหลบเป็นหนึ่ง มาดีมาดีมาดี เออมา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 เด้มาเด้มาเด้ว้าเจอฟอสเข็บเข้าไปเดินไม่ออกเลยน้อง เออ อีกสักศพไหมอีกสักศพไหมไม่โดนอีกแล้วอีกสักศพไปเล่าโอ้ติหนีกลัวติตามครับ อุ้ย เอาดิเอาดิหนีเหรอหนีเหรอหนีกูตีบ้านแล้วมึงหนีกูตีบ้านนะดิดิ จ้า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  มาดีมาดีมาดี อันนี้จะพุ่งเข้ามาฟันนั่นน่ะ จะพุ่งเข้ามาฟันนั่นน่ะ อันนี้ มาดีมาดี หัวร้อนไปดีหัวร้อนไปดี หัวร้อนไปดี หัวร้อนไปดี อุ้ยมีเฮ้ยมันเริ่มเป็นมวยว่ะมันหลบเป็นว่ะเฮ้ย มันหลบได้แล้วว่ะเฮ้ยมันศึกษามันศึกษามันศึกษาอุ้ยมันหลบเป็นน่ะ เอาแล้วครับทุกคน หลบเป็นแล้วอ่ะ มันรู้จังหวะเราแล้วอ่ะ ไม่ธรรมดานะไอเด็กคนเนี้ยไม่ธรรมดานะ มึงไม่ธรรมดาเหรอมึงใส่ไข่เหรอมึงไม่ธรรมดา มึงไม่ใส่ไข่เหรอโอ้ยอติหนีอติหนีกูรอกูรอกูรอ เดี๋ยวกูรอ ขึ้นเลย ขึ้นเลย กูขึ้นเลย หนีหนีมันหนีมันหนี เอาเรื่องกันเนี่ยเด็กคนนี้เอาเรื่องแน่แต่ไม่ทันกูหรอกนี่ไงไม่ทันกูหรอกเอาเรื่องกันเนี่ย เอาเรื่องกันเนี่ยเอาเรื่องกันเนี่ยเอาเรื่องกันเนี่ยเอาดีโถกูก็หลบเป็นแต่โถยน้องมึงจะมาสิทธิ์ล้างครูเป็นไปไม่ได้หรอกเฮ้ยมันหลบมันหลบ เอาเว้ยเอาเว้ย มาหลบตัวนี้เป็นมวย เป็นมวยแล้วมึงเดี๋ยวมึงได้มวยโคกแน่เอาดิมึงเอาดิโอ้อันติอันติอันเตอันติลงไม่โดนอะไรน้องกูกลัวมันมากูเล่นมาก่อนมึง ศึกษาหน่อยศึกษาหน่อยเอาดิกูก็ยืนวัดเหมือนกันแน่เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิมึงไม่มีอันติโอ้โหโอ้ยออกมือออกหมัด ตัวใหญ่ ช่วยชีวิตมึงได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ พี่จะมาสู้กับพี่เลยน้อง อย่านะจ๊ะ เน้นตีไวนะครับ Rov:Errol กับอึด สองอย่างนี้ก็ยืนชนได้แล้วครับ เก็บ stack ไวก็ตีแรง อุ้ยมันออกมุราว่ะ มันออกมุรามาแสะว่ะ เป็นไงอ่ะโอ้ยไม่เดินเลยไม่เดิน อดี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 อุ้ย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  เฮ้ยมันเป็นงานแล้วว่ะอุ้ยตัวนี้มันธรรมดาเนี่ย ไม่ธรรมดามันใส่ไข่ เดี๋ยวกูจะกินใส่ไข่พิเศษใส่ไข่ ใส่ไข่พิเศษโยกหนึ่งหลอกหนึ่ง step เป็นไงหนึ่ง step ฟันไปหนึ่งทีมึงอย่าไม่รอดแล้วมึงไม่รอดแล้วมึงไม่รอดแน่ๆมึงลงผิดที่แล้วน้องตกเครื่องแล้วมึง ตกเครื่องแล้วไอ้น้องตกเครื่องแล้วมึงดู execute กูยังมีอยู่เอาฟันไม่โดนดิมึงตายเรียบร้อยสับเรียบร้อยฮึม และแล้วนะครับผม มันก็ได้จบลงไปแล้ว ตีบ้านเลยแล้วกันดึงเวลามานานแล้วนะจ๊ะ ลาก่อนนะจ๊ะน้องจ๋า ฝึกมาใหม่นะ ให้คลิปตีไปเลยให้มันเราะเยาะมันเล่นเล่น เรียบร้อยนะจ๊ะที่รักจ๋า Victory โอเคครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Rov:Errol 1-1 ของผมกับเด็กประโปรกนะฮะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับกราบงามๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ